สบายดีสวัสดีครับพี่น้องครับ ไปตลาดมากัน
นั่นแหละค่ะหอมป้อม
สงามทำไม
สวัสดีค่ะพี่น้องไปจ่ายตลาดมาเมื่อนี้โอ้ยแดดค่ะสนุกซักผ้าบัดนี้พี่น้องค่ะ ตากแดด
ให้พี่น้องเบิ่ง
จ่ายตลาดมาพี่น้องค่ะได้พักได้หญ้า ได้ซื้อ กินเท่านี้แหละนี่ไปหาเลาะซื้อน้ำไม้ต้ม
อืม
น้ำไม้ต้ม น้ำไม้ไล่เด้อพี่น้องเด้อน้ำไม้ต้มนี่ก็ได้กินกับแจ่วกินกับป่นเนาะพี่น้องแซ่บ
อืม อืม
20 บาท 20 บาท ได้หัวหอมแดงกิโลหนึ่งกิโลละ100พี่ละหัวหอมก็มาแพง
อืม งามเนาะ
แพงคักหัวหอมแดงนะ บัดนี้ยามแรกเจ้าขี่รถเลาะ3 โล 100เจ้าอย่าลืมบอกข่อยเด้อ
อืม
ข่อยสิซื้อไว้
แม่นอยู่
ได้เฮ็ดเฟืองพี่น้องเดี๋ยวมาปิ้งแจว
เห็ดเฟือง
แจวเฮ็ดกินตอนเที่ยง ได้ไข่ลูกเนี่ยนี่ละแนวกินข้าวเที่ยงพี่น้องค่ะ
อืม
นี่พัดมีพญาเพชร
อืม
ซื้อมาให้เจ้ากับนางคิงคนละถุง
โอเคขอบคุณครับ
ได้หมูยอเนาะค่ะเนาะ ได้หมูยอนำ เอาไว้กินไว้ยำมักกะทิน10 บาทใส่ตำบักหุ่งทำมักแตงพี่น้องค่ะ
อืม
แล้วก็ได้กุ้งได้ปลาหมึกอย่างละกิโลนี่มาไว้กินนี่พี่น้องค่ะ
ขอเบิ่งหน่อย
ได้หมึกได้กุ้ง ได้ปลาหมึกไข่พี่น้อง
โอ้ ตัวมันไข่เนาะ
นั่นแหละ ไว้กินไว้อันผัดกะเพรากิน
กุ้งกลางใส่ง่ายเลยมาแม่นะ
ถ้าบ่ใหญ่ปานใดเอากลางๆโลละ200 กว่าบาท
อ๋อ
ใหญ่หลายมันแพงเพราะมันใหญ่ค่ะ
ครับโอเคครับ อันนั้นเป็นอย่าง
อันนี้ปลาทูอันนี้น้องมานา ปิ้งให้เพิ่นยามมื้อเช้าไปโรงเรียนของเพิ่นมัก ไปบัดนี้
เอาพี่น้อง บัดนี้การ รีวิวมาแต่ใจตลาดพรเพชรเนาะพี่น้องเนาะไปตลาดพรเพชรมา อันนี้บ่าวเพชรก็เห็นคอมเมนต์เพิ่นนี่ก็ ขอบอกจักหน่อยเนี่ยพี่น้อง ก็อธิบายพูดคุยก็ละมื้อนี้มาคำเนี่ยพี่น้องเพราะว่า เมื่อเช้านี้น้องม่อนกับน้องลิลลี่ก็ พูดในด้านของเพิ่นเนาะ อันบ่าวเพชรก็พูดในด้านของบ่าวเพชรพี่น้องผีเสื้อมาตอมข่อยพี่น้อง ผีเสื้อเห็นข่อยคือดอกไม้ว่ามาแล้ว เมื่อกี้นี่แม่งผีเสื้อบินมาตอมเมื่อกี้นี่ ก็เลยพาพี่น้องมามุมต้นกล้วยข่อยสวยๆนี่พี่น้องนี่ ต้นกล้วยข่อย พี่น้องว่าข่อยบ่จักปลูกหยัง บ่จักสร้างหยังในบ้าน ข่อยก็เลยอยากให้เบิ่งว่า แต่มีแต่อย่าบอกให้ข่อยหลายนี่สิ่งที่ข่อยปลูกจนออกดอกออกผลก็มีพี่น้องแต่ข่อยบ่ค่อยได้ถ่ายเนาะพี่น้องเนาะนี่ต้นกล้วยข่อยได้ให้เบิ่งพี่น้อง ไม่เห็นปลูกสร้างอะไรในบ้านเลยพี่น้องเลย นี่มันยังสันนี่เนาะ นี่ ผลผลิตข่อยหมดทั้งนั้นเนาะพี่น้องเนาะ มันเข้าๆในแปลงเลยพี่น้องผลผลิตก็ทั้งนั้นเนาะพี่น้องเนาะแปลงนี่เนาะ มาตารีวิวเลยเห็นคอมเมนต์ก็อยากถ่ายเพิ่นเบิ่งพี่น้องเลยก่อนสิไปเบิ่งน้องมันเห็นอยู่เนาะกินพุ่นกับต้นม่วงพี่น้องเห็นป่ะ พุ่นกับต้นม่วง พุ่นกับต้นม่วงใหญ่หน้าบ้านข่อยเนาะพี่น้องเดี๋ยวจังไดอีกเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนทางพุ่นกับพักค้าพี่น้องเลย ว่าบ่าวเพชรนี่คันที่เว้ากัน บอกให้มาเป็นคนขี้คร้านขี้เกียจ บ่แบบเป็นคนบ่มีคุณสมบัติหยังเลยพี่น้อง บ่าวเพชรก็อยากบอกว่าสิ่งที่บ่าวเพชรเฮ็ดแต่บ่าวเพชรบ่ได้ถ่ายก็มีเนาะพี่น้องเนาะ กะสักแต่ว่าอยากเว้าหยังให้ก็เว้าก็โอเค ยอมรับความคิดเห็นพี่น้อง แต่ว่าอันใดบ่แม่นเฮาก็อยากให้พี่น้องเห็นว่าบางทีเฮาบ่ได้ถ่ายก็มีผลงานเฮาก็มีหลายเนาะพี่น้องเนาะ ในเฮือนเฮาผลงานหลายคือว่า สิ่งที่ข่อยปลูกก็หลายแต่มันตายก็มีพี่น้อง อันนี้ซุมมันบ่ตายนี่ก็ต้นกล้วยนี่ก็ปลูกง่าย ต้นม่วงซุมมันบ่ตายก็มีแต่ข่อยบ่ได้ค่อยได้ถ่ายเนาะ นี่เห็นบ่ นี่ เห็นบ่นี่ ส่วนต้นม่วงใหญ่สองต้นน่ะเขาก็บ่ได้ปลูกดอก มันอยู่นำมันตั้งแต่เจ้าของสวนเก่าเพิ่นพี่น้อง สองต้นน่ะเนาะพี่น้องเนาะ อันซุมข่อยปลูกก็หลายทั้งหัวยิงไข่หัวข่าทั้งพุ่นเนาะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้อง อันที่ว่าข่อยบ่ได้ปลูกหยังข่อยก็เว้าให้ฟังแล้ว วันนี้ก็ว่า ถ้าอยากมีเงินกินอาหารอร่อย อยากมีชีวิตที่ดีขึ้น อยากมีความสุขเลี้ยงครอบครัวได้ ทำไมไม่หาการหางานทำ ถ้าเจ้าติดตามข้อยมา เจ้าเบิ่งข่อยมานี่ก็ ข้อยก็บอกเฮ็ดคลิปไปหลายครั้งแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ข้อยเฮ็ดคลิปไปเป็นพันๆครั้ง <laughs> ข้อยก็เว้าคำเก่าคำเดิมอยู่นี่ว่า งานของข่อยคือถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ย คือข่อยเฮ็ดยูทูบ ข่อยเฮ็ดเป็นบุคคลสาธารณะให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง FC คนที่ฮักครอบครัวข่อย คนที่ฮักสไตล์หมู่ข่อย บ่ว่าสิดีหรือสิเลวสิหยัง เพิ่นก็ให้กำลังใจมาโดยตลอด เพิ่นบ่เหยียบย่ำซ้ำเติม คนที่เพิ่นอยู่เคียงข้างคือเพิ่นเบิ่งคลิปให้ เพิ่นบ่พิมพ์ก็มีพี่น้อง ผู้เพิ่นเบิ่งคลิปให้เพิ่นบ่พิมพ์ก็มี ก็คือบ่าวเพชรเว้าให้ฟังว่า คนเบิ่งเป็น 6-7 พันวิวเนี่ย คนพิมพ์อยู่ประมาณบ่เกิน 30 คน ผู้ที่พิมพ์มาให้กะ 30 คนนี่ก็มีคนบ่ฮักอยู่สี่ ห้า หก เจ็ดคน คนฮักกะ 10 กว่าคนจังซี้นะพี่น้อง แล้วคนที่บ่ได้พิมพ์ที่เพิ่นให้กำลังใจเพิ่นเบิ่งให้อีก 5-6 พันล่ะ แม่นบ่พี่น้อง คันว่าเฮาบ่มีคนฮักคนหยัง แต่คนเพิ่นบ่ฮักนี่บางทีเพิ่นบ่เข้ามาเลยพี่น้อง ไอ้เพิ่นบ่เบิ่ง เพิ่นบ่สนใจ เพิ่นบ่ให้ความสำคัญกับชีวิตเฮาซ้ำเนาะพี่น้องเนาะ แล้วบ่าวเพชรก็อยากบอกว่าไม่มีงานมีการทำ บ่าวเพชรก็สิบอกย้ำคือเก่า เพิ่นถามมาเฮาก็ต้องตอบพี่น้องเอ้ย เพิ่นเป็นอะไร เป็น FC ใหม่หรือเป็น FC เก่าก็บ่รู้เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ถาม ทำไมไม่ทำการทำงาน ถ้าอยากกินอาหารอร่อย รอแต่ยอดโอน เอาความหมายว่าจังไดพี่น้อง อันนี้มันเป็นคำแนะนำบ่ แบบใส่ร้ายเฮาว่าเฮาตบทรัพย์รอแต่ยอดโอน กรณีมื้อวานนี่เฮาไปกินมื้อวานนี่ก็เงินเฮาเองพี่น้อง ถ้าเงิน FC ส่งให้ บ่าวเพชรก็สิบอกว่า FC ส่งให้ไปกินนะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็คืออันเงินที่เฮาออกสู่ลูกสู่หลานกิน ครอบครัวความสุขของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็เว้าซ้ำปีไปแล้วว่าไม่มีงานมีการทำ อยากกินรอแต่ยอดโอน จริงๆแล้วก็เฮ็ดคลิปมา แต่บ่มียอดโอน ข่อยก็ได้เฮ็ดอยู่ ข่อยก็ได้ซื้ออยู่ แต่คันมีก็ขอบพระคุณ ขอบจากใจอีหลี ผู้เพิ่นให้ด้วยใจ ผู้เพิ่นอยากซอยเหลือทำบุญเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวเพชรก็ยินดีรับเอา เพิ่นมีใจให้เฮา เฮาก็ยินดีรับ เฮาบ่แม่นคนร่ำคนรวย เฮาบ่ได้หยิ่งยโส เพิ่นให้ด้วยใจเฮาก็รับเอา ถ้าให้แล้วมาเว้าให้กัน หรือว่าให้แล้วให้บ่ได้เต็มใจ บ่าวเพชรก็บ่อยากรับเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าให้ด้วยความเต็มใจ เฮาก็ยินดีรับเอาพี่น้อง แต่ว่าส่วนมากผู้ใหญ่ใจดีที่เคยให้บ่าวเพชรมามีแต่คนดีๆหมดทุกผู้ทุกคนนะพี่น้องเอ้ย บ่ว่าจะเป็น FC ผู้ใหญ่ใจดีหรือว่า FC ที่เพิ่นเบิ่งคลิปให้โดยตลอดก็ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง แล้วอีกอันหนึงบอกว่าต่ำตม คำว่าต่ำตมมันก็ได้หลายอย่างพี่น้องคำว่าต่ำตมกันเปรียบเทียบมันก็ได้หลายอย่าง ต่ำตมก็คือว่าเป็นบุคคลบ่มีคุณภาพ เป็นบุคคลบ่มี ความรู้เป็นบุคคลบ่มีกาลเทศะ คือบ่มีดีสักอย่างคำว่าต่ำตมเนาะพี่น้อง พระเวทก็อยากถามว่าครอบครัวเฮาไปเฮ็ดหยังให้ไผคือว่าต่ำตม สิ่งที่น้องม่นออกมาเว้าทุกสิ่งอย่างก็มีแต่คนบ่ให้ครอบครัวเฮา มีแต่คนว่าให้ มีแต่คนบ่ให้เล่าก่อน เราตอบแล้วก็ตอบเฉพาะคนที่เว้าให้เล่านี่ก็เว้าเป็นพันๆรอบเนาะพี่น้องเนาะ คือบ่าวเพชรเว้าให้ฟังนั่นล่ะต่ำตม แต่เฮาต่ำตมอย่างล่ะมันน้อยเนื้อต่ำใจคนที่เบิ่งก็ หลายคนเพิ่นก็สิคิดมองเฮาในแง่บ่ดีพระเวทก็อยากถามกับเพื่อนว่า ตำต้มแบบใดครอบครัวเฮาไปเฮ็ดหยังให้เฮาตบทรัพย์แบบใดตำต้มแบบใดเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็เป็นมื้อดีมื้อนี้เห็นบ่ จังน้องขิงนี่เห็นบ่ มาอยู่นำ สาวมนต์กับบ่าวเพชรนี่ ก็มี FC เล็งเห็นผู้เพิ่นฮักเพิ่นก็ส่งเงินให้1,000มื้อนี้ก็ขอบคุณแทนหลานนี่หลาย มื้อนี้เพิ่นก็ได้เงิน1,000 FC ส่งให้ FC อยู่ภาคตะวันออกหมดล่ะ เพิ่นก็ส่งให้เพิ่น1,000มื้อนี้เพิ่นก็มาเว้าให้น้าเพชรฟังว่าน้าเพชรสาวมนต์เห็นว่าหลานเพิ่นดีเนาะเป็นคนดีมื้อนี้ก็มี FC อันส่งเงินมาให้เฮา1,000 บาทเพิ่นเว้าคุยกับเฮาแล้วเพิ่นก็ขอบัญชีก็เลยให้ไปคันบ่ให้เพิ่นก็สิว่ายิงเนาะเพิ่นให้ด้วยน้ำใจเพิ่นก็ได้1,000 บาทมื้อนี้เห็นบ่ครอบครัวเฮาก็ยังมีคนฮักคนสนับสนุนเห็นบ่พี่น้องเนาะพี่น้องเนาะ เรามีการมีงานทำก็คือนี่แหละสิ่งที่บ่าวเพชรพูดอยู่นี่แหละสิ่งที่บ่าวเพชรกำลังเฮ็ดนี่คืองานบ่าวเพชรเด้อพี่น้องเด้องานบ่าวเพชรก็คือทำคลิปเป็นยูทูบเบอร์ผู้ใดสิมองว่าเป็นยูทูบเบอร์ผีบ้าหรือมองจังไดก็แล้วแต่แต่บ่าวเพชรก็ยังเอาแต่เฉพาะคนที่เพิ่นฮักเฮาคนที่เพิ่นดูแลแง่งช่องเฮานะพี่น้องขอบคุณหลายๆส่วนเพิ่นบ่ฮักเฮาก็ยินดีต้อนรับมาเบิ่งพี่น้องเอ้ยยินดีต้อนรับคือเก่าสิมาเบิ่งให้ว่าเจ้าสิมาจมมาด่าหรือมาฮักมาหยังก็แล้วแต่ขอบคุณสุผู้สุคนเนาะพี่น้องเนาะ ตำต้มแบบใดก็เข้าก็เป็นแบบนี้แหละพี่น้อง เพิ่นสิมองเฮาแบบนั้นเฮาก็ห้ามความคิดเพิ่นบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะนี่พี่น้องเจ้าโตมาแล้ว
สวัสดีจ้า
เอาขอบคุณด้วยล่ะบ้าน
ขอบคุณอัน
ผู้ใดส่งเงินให้ผู้ใหญ่ใจดีนะ
สาวซ้อหลายๆเด้อจ้าเพิ่นฝากเงินมาให้1,000มื้อเช้านี้โอนมาเข้าบัญชีหิง
เข้าบัญชีเพิ่นเองเด้อพี่น้องเพราะว่าน้องคิงเราเป็นคนไทยตอนเราไปอยู่กับอัน
แม่นจ้า
บ่องเพิ่นเฮ็ดงานเนาะเอาง่ายๆบ่แม่นเฮ็ดงานนะบ่องไปอยู่นำเพิ่นเมื่อหันเนาะ
แม่น
เพิ่นพาไปเฮ็ดใบอัน บัญชีพี่น้องเพิ่นเลยมีบัญชีของเพิ่นเอง
บัญชี
อันหน้ามนต์กับหน้าสาวคันในหุ่นจักน้ำดอกบันไดเงินแล้ว FC ส่งให้เพิ่นยังมาบอกให้ฟังเนาะล่ะเนาะ
แม่น
ก็ขอบคุณพระเวทขอบคุณแท่น
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเพิ่นฝากขนมเพิ่นว่า
แม่นหลายๆ หาขนมเนาะล่ะเนาะนี่แหละพระเวทอยากให้รู้ว่าอย่างน้อยครอบครัวเฮาถึงผู้ใดจิตสร้างเฮาก็ยังมีคนฮักเนาะล่ะเนาะ
แม่น
เอาบ่เวทขอบคุณแท่นหลานเด้อโอเคครับ
บ๊ายบาย
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ พี่น้องมันย่างไปเล่นพี่น้องใส่รองเท้าใส่รองเท้าให้เราย่างไปเล่น แต่ว่าประตูล็อกไว้แล้วมันออกไปบ่ได้ดอกโอ้อันท้องฟ้ามุมนี่งามเนาะพี่น้องเนาะเอาพี่น้องสุดท้ายคลิปนี้ก็ มังมาเข้าใจครอบครัวเนาะพี่น้องเนาะผู้เพิ่นบ่เข้าใจก็ยินดีมาเบิ่งรับชมใหม่เด้อพี่น้องเด้อเพื่อความบันเทิงเด้อพี่น้องเด้อทุกสิ่งทุกอย่างเฮาเว้าไปก็เพื่อปกป้องครอบครัวเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ที่แน่ๆก็คืองานของเฮาก็คือต้องถ่ายคลิป เฮาก็ต้องถ่ายคลิปกับพี่กับน้องเนาะพี่น้องเนาะมาเป็นก็ขอบอกขอบใจหลายเด้อที่พี่น้องเขามาเบิ่งให้กำลังใจให้หวังว่าจะเข้าใจกันเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกสิ่งอย่างถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe นะเด้อพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าครับ มานาเอ้ย มาลูกมาคนพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าครับ